เห็นไหมคะทุกคน คือมันแบบใสมาก เราก็จะใช้เป็นเนื้อเยื่อไขมันมาลองนุ่มๆด้วยนะคะ เพื่อที่จะกันทะลุอีกทีหนึ่ง เพราะว่าด้วยการที่เราทำปลายให้มันยืดยาวเพิ่มขึ้นด้วยแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ปลายตรงนั้นบางยิ่งกว่าเดิมนะคะ เราก็เลยต้องมีเนื้อเยื่อไขมันหลังหูมาดันไว้ด้วยนะคะ ให้มันดู safe มากยิ่งขึ้น ก็คือสวยได้ทรงใหม่ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็แจ้งคุณแม่ไว้แล้วว่าสมมุติถ้าในอนาคตเนื้อแข็งแรงแล้วเนี่ย ผิวหนังแข็งแรงฟูแล้วเนี่ย ก็สามารถมาเพิ่มความโด่งได้
อืม
ตรงบริเวณปลายจมูกนะคะ
ค่ะ
เนาะ
มันต้องใช้เวลาเพราะว่าเราอ่ะ64แล้วแล้วผิวหนังที่จะไปหุ้มซิลิโคนอ่ะมันบางมากมันไม่เหมือน่สาวๆมันไม่มีหนังที่จะไปหุ้มคุณหมอเนี่ยทำให้ดีที่สุดแล้วให้แบบปลอดภัยที่สุดแล้วเพราะว่าเน้นความปลอดภัยเพราะว่าคุณแม่64แล้วเนี่ยเวลาเราเป็นหรือว่ามันเน่ามันติดเชื้อเนี่ยการรักษาพยาบาลมันจะใช้เวลามากกว่าสาวๆเกือบเท่าตัว
ใช ใช่ค่ะด้วยอายุเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอาการบวมช้ำอย่างที่แม่ลีน่าบอกว่าเป็นคนบวมช้ำง่ายอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะ แต่อันนี้ถือว่าบวมน้อยมาก
บวมน้อยมากเพราะว่าปกติเนี่ยไปฉีดโบท็อกนะคะคุณผู้ชมฉีดโบท็อกหรือว่า meso fat ให้หน้าเรียวๆเล็กๆเนี่ยเขาจะเขียวแบบนี้15วันขนาดแค่ฉีดไม่ได้ผ่าตัดนะคะอันนี้ถือว่าหมอจำรูนนี่สุดยอดและมือเบามากแล้วก็พยาบาลที่นี่ฉีดยานี่สุดยอดเลยไม่เจ็บเลยแบบมือเบาแบบเชี่ยวชาญจริง
ค่ะ เห็นตอนทำหลับสบายเลยใช่ไหมคะคุณแม่
ๆใช่แบบว่าเหมือนกับว่านอนหลับไปแล้วตื่นขึ้นมาแล้วเสร็จแล้วอะ
อ่า
แบบว่าไม่มีความทุกข์ทรมานไม่เจ็บอะไรเลยเพียงแต่ว่าตอนที่เราผ่าตัดไม่เจ็บแต่ตอนที่หลังจากเรากลับไปที่บ้านอ่ะสัก3วันเหมือนกับยาชามันหมดไปแล้วอ่ะมันจะเริ่มเจ็บ
นะ อืมแล้วดูแลตัวเองดีไหมคะคุณแม่
แต่ว่าก็มียาแก้ปวดให้กินค่ะ
ดูแลตัวเองเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ก็
ยากไหมคะ
ก็ไม่ได้ยากอะไรค่ะก็พยายามจะกินยาตามที่แพทย์สั่งแล้วก็รักษาความสะอาดกินอาหารอย่ากินของแสลงก็กินโจ๊กกับหมูอย่างเดียวอย่างอื่นไม่กินหมดเลยนะคะมีอยู่วันหนึ่งแบบว่าเอาใจคนที่เขาเอาทุเรียนมาให้ฟรีก็เลยแบบ
อืม อ๋อตอบแทนใช่ไหมคะ
ช่วย ไลฟ์สดให้เขาขายดีๆรวยๆไงแล้วก็
อ่า อ๋อ
เจ้าหน้าที่ที่นี่น่ารักมากเขาส่งไลน์ไปดุแม่เลยแล้วเขาร้องไห้เนี่ยเขาทำตัวการ์ตูนร้องไห้นะ
อ๋อว่าอยากกินทุเรียน
บอกแม่ห้ามกินทุเรียนมันแสลง
ใช
โอ้
่
เราดีใจนะว่าน้องเขารักเราอะ
อ่าใช่ค่ะเดี๋ยวกลัวจมูกบวม
นางทำตัวการ์ตูนร้องไห้เลยอ่ะบอกว่าไม่ได้กินให้ตากล้องไปหมด
เดี๋ยวกลัวจมูกแม่บวม อ่าเป็นคอนเทนต์
คอนเทนต์รีวิวช่วยคนที่เอามาให้อ่ะให้เขาขายดี
อืมน่ารักมากเลยค่ะคุณแม่อ่ะเดี๋ยวขอซูมดูปลายจมูกคุณแม่นิดนึงนะคะตรงที่มันจะช้ำๆเห็นไหมคะตรงม่วงๆนะจะเป็นรอยม่วงๆเล็กนิดเดียวนะคะอันนี้ก็คือรองด้วยเนื้อเยื่อไขมันให้เรียบร้อยแล้วนะคะกันทะลุ
ค่ะ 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 อืม
เนาะเพราะตอนแรกมาบางมากบางเฉียบมากนะคะเห็นตัวซิลิโคนแล้วเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะคะรบกวนคุณแม่แค่นี้7 วันเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยววันอาทิตย์เที่ยงหมอเขานัดมาตัดไหมจมูกจมูกยังไม่ได้ตัดแล้วก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้คุณผู้ชมติดตามดูอาการอีกทีหนึ่งแล้วเจอกันค่ะ
นะคะเดี๋ยวรอ ใช่ว่าจะยุบบวมขนาดไหนนะคะ
รักนะคะ
ตรงนี้ด้วยค่ะคุณแม่บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ I love you.
ย ค่ะขอบคุณ